สวัสดีครับพฤหัสที่ 7 กรกฎาคมนะครับวันนี้มาอยู่ที่คอกของลุงอวดนะครับ นี่มาดูคู่แม่ลูกกันนี่ครับคู่แม่ลูกสวยๆมีหลายคู่เลย นะวัวอยู่ประจำที่ตลาดนี่แหละครับเอาคู่ไหนก่อนครับ
อันนี้ตัวเปล่าตัวเปล่าแยกลูกแล้วงัวทองทั้งคู่เลยจ้ะ
ตัว ทองทั้งคู่นะ
จ้ะ
นี่นะครับ
ลอง 28,000
ตัวนี้ 28,000 คู่นึงก็ 56,000หัวท้องนะ
จ้า จ้างัวทอง
ท้องนะครับท้องนะครับตัวนี้ก็ท้องนะครับตัวนี้ก็ท้องนะครับ เอาแล้วไหนอีกครับ
อันนี้แม่ลูกนี้แม่ละ 38,500 ราคาลองอยู่ต่อได้
นี่ลูกตัวเมียสีแดง
นั่น
นี่ใช่ไหม
จ้าจ้า
แม่มันตัวนี้นะ
จ้า
ครับ ดูนะครับ 38,500 นะ
จ้า
นี่ครับ
นี่ลูกนี้จ้ะ
เท่าไรครับเท่ากัน
เท่ากันจ้า 38,500
ลูกตัวนี้ลูกตัวผู้
จะผู้ ไอ้นี่มันมีผัวฝรั่งมา มีผัวฝรั่ง
<laughs> นี่นะครับลูกออกมาเป็นสีนี้นะ ได้สามีฝรั่งนี่นะครับ เอาแล้วคู่นี้ วัวลายๆนี่
คู่นี้จ้าแม่ละ 46,500
ครับผมลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองทั้งคู่เลย
อ๋อสองทั้งคู่ ตัวแดงนี้ให้ลูกเป็นตัวเมีย
ลูกแดงตัวเมีย
ครับผมดูนะครับ
ตัวดำลูกตัวผู้โน่น
ตัวดำนี้ลูกเป็นตัวผู้ครับ
ต่อได้
นี่นะ ราคาต่อได้นะสนใจมาดูนะที่คอกของลุงอวดนะครับ
ฮึบ ฮึบ
คอกลุงอวดนะสนใจมานะ นี่นะครับราคาวัวคู่นี้มัน โอ้โห
ใกล้เคียง
มันมาจากที่เดียวกันไหมเนี่ย
ที่เดียวกันจ้ะ
ลุง โอ้สีลายๆอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ
มา เหมือนกันเลยไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไร
นี่นะครับนี่น่าสนใจนะนี่คู่นี้ครับ สนใจมาดูที่คอกของลุงอวดนะครับ เดี๋ยวไปต่อที่คอกของนายฮ้อยอาร์ตกัน
ลูกตัวแรก
นี่ครับมาถึงคอกของทีมงานม่วงนะวันนี้มีตัวเมียมา2ตัว นี่ ให้นายฮ้อยอาร์ตอธิบายเลยตัวนี้ สายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์บราห์มันครับ
ครับสูง 1.50 ม.ขึ้นไปนะวัดไปแล้วเมื่อกี้ ลูกตัวที่เท่าไหร่
ประมาณตัว ท้องว่างเขามีลูกประมาณตัวหรือสองตัวนี่แหละครับตอนนี้ท้องว่างเนี่ย
ครับที่ซื้อมานี่ แยกแม่แยกลูกมาใช่ไหม
ครับ
ลูกโตยัง
ลูกโตลูกโต
ลูกสวยไหม
ลูกสวยลูกตัวเมียสีแดงสวย
ให้ลูกเป็นตัวเมียสีแดงอันนี้ซื้อแยกมานี่นะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่
35,000ครับ
มีตำหนิอะไรไหม
ไม่มีตำหนิอะไรสักอย่าง
เนาะ นี่มาดูได้นะหัวโล้นนะ แม่ท้องว่างหัวโล้นบามั่นครับผมเป็นวัวบามั่น ราคาร้อง 35,000 ลูกประมาณตัวที่2 เนี่ย1หรือ2เนี่ยไม่เกินเนี้ยนะ
ครับ ครับสดดี
สดดีแยกลูกมาครับ แล้วสำหรับตัวนี้ครับตัวดำนี้
แบงกัสครับ
ครับผมมีลูกยัง
แบงกัส มีลูกตัวเหมือนกันมั้ง
แยกมาแล้วเหรอ
ครับ
นี่แยก แยกลูกมาแล้วโอ้โหปาดเปรียวนิดหน่อย ก็ร้องราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
23,500ครับ
โอ้โหเนื้อได้เลยเนาะ
แต่ราคาเบียดเนื้อแหละก็
ราคาเบียดเนื้อไปขุนกัน
เนื้อได้เลี้ยงได้คนเลี้ยงซื้อมาไม่ขาดทุนแน่นอนอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแนะนำนะแบบนี้นะ
ราคาเบียดเนื้อ ไป ไม่ชอบเลยเลี้ยงอ้วนก็ขายมีกำไรแน่นอน
มีกำไรแน่ นี่นะครับดูกันนี่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ดีเนี่ย ต่อได้ด้วยไหม
ต่อได้ฮะ
<laughs> ต่อได้เองว่า สนใจมาดูนะหรือโทรหาในห้อยอาร์ตเอาครับ นี่นะครับเป็นตัวเมียนะครับวันนี้เป็นตัวเมียก่อน วัวอยู่ในตลาดทุกวันนะครับไม่ต้องกลัวว่ามาไม่เจอวัวนะมีเนี่ย มีของลุงอวดอยู่ในตลาดประจำอยู่แล้ว แล้วก็ของทีมงานม่วงก็มีอยู่นะครับ
มีแต่ตอนเย็นมาอีกฝูง
ตอนเย็นนี้มาอีกหนึ่งฝูงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูนะ วันนี้มาเท่านี้ครับสวัสดีครับ ก็ได้มาจากไหนพี่อาร์ต กำแพงนะ
กำแพงครับ
ตอนนี้ยืนสง่าสวยดีเหมือนกันนะ
ตอนที่ซื้อขุนจะ40,000อย่างเดียวนะงอน
<laughs> ตอนนี้30,000 ตัว
ก็ตัวผู้ยังไม่ได้ขายเลยพ่อได้ขายยังไงบ้างล่ะ